แหนงหน่อไม้ยังคือโพดแท้ยาย งามโพดงามโพดเนาะยายเนาะ โพดโพแห้งพี่น้องหน่อไม้มึงเนี่ยโพดบ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สาวเพ็ญศรีกับแม่พาพี่น้องมาหักหน่อไม้เด้อจ้ะ บ่ได้มา2-3มื้อเนาะแม่เนาะ
แมน
พอดีติดธุระจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้อง แต่สะออนนำบ่
โปวดแห้งพี่น้องเอ้ย3-4มื้อค่ะติดธุระ
งามแฮง บ่คิดว่าสิยาวเร็วปานนี้เนาะยายเนาะ
โอ้ยยังว่า บ่คิดว่าสิหลายปานนี้สัก
หัวแม่ บ่มีนอเลยเนาะมื้อนี้เนาะยายเนาะ
บ่มีตัดให้ลูกชายแล้วเมื่อวานนอมัน ขนาดเราออกให้ลูกชายได้จ้านี่
โพดโพแฮง หน้าแล้งเฮาก็จะประมาณนี้ละจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ต่างปอดแล้วนะยายเนาะ
แม่น
แม่ นี่ก็ได้หลายเติบ นั่นบ่เอาบ่แม่
บ่
ตัวนี้ คันมาเมื่อวานเมื่อก่อนก็สิพอดีนะแม่เนาะ
แม่น
งามแฮง
สิได้คอนด่างคักพี่น้องเอ้ย
คันบ่เอาก็เสียดายเนาะ
เสียดายมัน
เพราะว่าแกงอะแซ่บๆจ้ะ อวบ บ่แข็งเนาะแม่เนาะ
แม่น บ่แข็ง
ตัวสะออนแฮงจ้ะ กอเดียวนี่ กินบ่เบิดเลยจ้ะ
กอเดียว
คันมีติดหลังบ้านนะแม่เนาะ
แม่น เหลือเฟือ
หน่อไม้กิม
ผู้เพิ่นว่า อุ้ย หน่อไม้เจ้าคือออกดีแท้ เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นถามจ้ะ
เนาะ
อุ้ย หน่อไม้ขำ หน่อไม้คูนยังว่า <laughs> ออกเบิดปีสีสาดได้พี่น้องเอ้ย
สมอาหารก็จะเป็นหน่อเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เขาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ เต็มตู้เย็นจ้ะ
ของผมหมู่เพิ่นเซาออกแล้วจ้า
สวยงามตามท้องเรื่องจ้า งามแฮงจ้ะ สวยมาก
กอที่สองจ้ะ
กอที่สองเห็นไหมนะ
หลายคือเก่า
หลายคือเก่า แต่ว่าตัวนี้บ่ซ้ำกอบ่หันเด้อ
เมื่อวานเด้ หลายอยู่ได้นี่ แม่ตัดออกให้น้องเมื่อวานนะ อ๋อ เอาออกให้น้องบักหลายเมื่อวาน เอาตัวมันยาวแห้งออกเมื่อวาน
ดังเปาะเลยจ้ะ
ผู้เพิ่นมักแหนงก็โอ้ยจะมันอยากกินแกงแหนงหน่อใหม่เพิ่นว่า
แซ่บเนาะยายเนาะ
แกงแล้วก็เอาไปแจก FC จ้ะ แจกพี่แจกน้องเฮา
เป็นกันกินตอนเที่ยงจ้า แมงอวบเลย
เอาอยู่บ่
พอดีเลยจ้ะ อันนี้เขาจะเอาใบได้จ้าอีกวันหนึ่งหรือว่า2 วัน เขาก็มาเอานะแม่เนาะ บนกระตาละแม่ หลายแฮะ
คอนเอา
คอนเอา
อะไรมันยาวก็คอนเอาพี่น้อง
แหนงพี่น้อง ยายเราเสียดายแล้ววะ คอนเอา ได้หลายเต็มกระตาเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะเต็มกระตาหล่นมาอีก
ได้หลายจนหล่นจ้ะพี่น้องจ้า ไผอยากก็มาได้อจ้ะกินแกงหน่อไม้บ้านสาวเพ็ญศรีจ้า
โอ้ยได้หลายขนาด
ได้หลายแห้งจ้ะพี่น้องจ้า
เทิงเต็มตาเทิงหอพร้อมจ้ะ
จ้าหล่นตาเลยจ้ะมื้อนี้
โอ้ยได้หลายค่ะขนาดจ้ะ
สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สาวเพ็ญศรีกับแม่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า เอาไว้พอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ